โอ้ยวันนี้เป็นวันดีของลูกเลยใช่ไหม
แต่ไม่ได้ขดตรงที่ต้องไปหาหมอฟัน
กดรัวๆเลย
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องพวกเราด้วยนะคะนะคะ
อร่อยไหมคะเฟอร์รารี่
ท่านี้เหมือนช้างมากเลยนะคะ
วันนี้นะคะมาม่าก็ไปรับลาลี่มาจากโรงเรียนนะคะ แต่ว่าเลิกก่อนเวลาคือเที่ยงตรง แล้วก็เลี้ยงดูปูเสือลาลี่อย่างดีเลย กินข้าวหมดไปหนึ่งจาน ข้าวปลาหิมะนะคะ แล้วก็ต่อด้วยไอศครีม โอ้ยวันนี้เป็นวันดีของลูกเลยใช่ไหม
แต่ไม่ได้ขดตรงที่ต้องไปหาหมอฟัน
ไปหาหมอเฉยๆ แล้วหมอเขาก็จะดูฟันว่าฟันเป็นอะไรเนี่ย ให้เพื่อนๆดูฟันสิคะอ่า ฟันแท้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วฟันซีกนี้ก็โยกอุ้ยมันโยกได้ด้วยละลี่ลูกต้องพูดเยอะๆนะ เพราะว่าวันนี้แม่จะถ่ายลง YouTube
พูดไม่ได้แบบนี้ได้
อ่ะพูดภาษาอังกฤษให้ดูสิ
Hello how are you
How are you <laughs> ถามเป็นอยู่คำเดียวเหรอแม่เห็นลูกถามคำนี้ตลอดเลยแม่จำได้นะ อันนี้คือพี่เลี้ยงเฟอร์รารี่นะคะทะแดนพี่ตานะคะไหนพี่ต้าว่าภาษาลาว
แล้วกลับแล้วเด้อ
อ่ะ
เยี่ยมแล้วกลับแล้วเด้อ
ไปทำฟันก่อน
ไปทำฟันก่อนเด้อ
อารมณ์ดีนะ ยังไม่รู้ตัวเราอะอารมณ์ดี
เฟอร์รารี่อ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะอ่ะเฟอร์รารี่ขา
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ อุ้ยมีทีวีด้วยอะลาลี่
ใช่เดี๋ยวหมอฝ้ายจะเปิดการ์ตูนให้เฟอร์รารี่ดูนะคะ
พาพาพิกเลยเหรอคะ
ทีนี้เราต้องเลือกอุปกรณ์ก่อนเฟอร์รารี่อยากได้อันไหน ทีนี้หมอฝ้ายมีกระจกเฟอร์รารี่ต้องถือกระจกดูกับหมอฝ้ายนะคะ แล้วก็ใส่แว่นด้วยอุ้ยหนูมีแว่นแล้วนี่ก็ใส่แว่นหมอฝ้ายสิ เปลี่ยนได้ไหมอันนี้อันนี้แว่นใส่ตาไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋องั้นก็มองไม่เห็นสิ ใส่ซ้อนเข้าไปได้ไหมลูก เอาจริงเหรอ
ลาลี่ถอดถอดแว่นออกก่อนลูก
เฟอร์รารี่ มองเห็นแล้วลูกมองเห็นหมอฝ้ายไหม สวยไหมคะ อ้าวไม่สวย สวยยังคะ พร้อมทำฟันยังคะ พร้อม อุ้ยมีฟันเอลซ่าด้วยนี่น่ะ โอ้โห ไหนโชว์ฟันเอลซ่าให้หมอฝ้ายดูดิโอ้มีสองซี่เลยเหรอ มีกี่ซี่ลูกสองซี่ เดี๋ยวหมอฝ้ายแปรงฟันให้ก่อน คุณแม่ค่ะล่าสุดน้องเคลือบฟลูออไรด์เมื่อไหร่นะคะ
ประมาณจะสามเดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อโอเค
คุณหมอเคลือบให้เลยก็ได้นะคะ
ได้ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเคลือบเลยก็ได้เพราะว่าสองถึงสามเดือนมันก็จะ
ก็คือ
ไม่ไม่หมอฝ้ายสัญญาว่าไม่เจ็บไง เชื่อใจหมอฝ้ายสิลูกนะคะ หมอฝ้ แปรงเบาๆเนี่ย คือฟันผุอันนี้เรียกว่าฟันผุระยะ เริ่มแรกคือเป็นระยะหนึ่งแล้วกัน ตัวหมอเองอ่ะคงไม่ได้ต้องทำอะไรคือไม่ต้องอุด แต่ต้องเคลือบฟลูออไรด์ให้เขาแล้วก็คุณแม่จะต้องใช้ไหมขัดฟัน <laughs> ต้องให้ฟอฟันกระโดดเชือกนะคะ จับมือสัญญาค่ะ
ต้องให้พี่ด้าทำให้นะ
ฟอฟันกระโดดเชือกนะคะ เดี๋ยวหมอฝ้ายสอนโอเคไหมเชือกแล้วเดี๋ยว
แล้วลี่ทำเองได้ไหมล่ะ
มันเขาจะได้แค่ข้างหน้าไงคุณแม่มันจะยากเนี่ยเห็นไหมเขาจะทำได้ข้างหน้าแต่ก็ไม่เป็นไรให้เขาฝึกข้างหน้าอ่ะลูกทำเองก็ได้อ่ะลูกซ้อมก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เห็นไหมนี่มันขึ้นข้างหลังนิดเดียวเอง
ให้คุณหมอสอน อ๋อ
แล้วคุณแม่ดูนะ อันนี้นี่
โยกแล้ว
แทบจะ dance หลุดเวทีอยู่แล้ว จะหลุดเวทีอยู่แล้วเห็นไหมคะสองซี่เลย
สองซี่อย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวพา dance ด้วยนะ เดี๋ยวเวลา dance dance นี้นะ
คุณหมอบอกให้โยกบ่อยๆลูก
นี่นี่หมุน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 ใช่โยกโยกนะ
โยกโยก
เปิดเพลง dance นะคะ
ล้างมือตรงเนี้ย
อะไรไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกจะทาเยลลี่กันแล้วเรากลับบ้านโอเคไหมคะ
เยลลี่อันไหนหนูขอดูหน่อยหนูดูก่อน
อ่ะดูก่อนดูก่อนเห็นแค่นี้นี่แค่นี้ มันต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอลูกหอมไหมคะใช่หมอฝ้ายบอกแล้วว่าฟันจะกลายเป็นมินเนี่ยนไงมินเนี่ยนก็จะไปป้องกันฟันเราไม่ให้ผุลูกสาว lay down please it's time เลยลูกเลยเลยใกล้เลยใกล้แล้วเลยอ่ะหมอฝ้ายทาทำฟันให้กลายเป็นพี่มินเนี่ยนก่อนนะ
เดี๋ยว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 
อ๋อ
นางก็ happy นะเพราะนางไม่ต้องถอนฟัน
สามสามเดือนเจอกันนะคะคุณแม่เรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
อยากมาหาหมออีกพรุ่งเนี้ย
อ่า bye bye ก่อนเร็ว bye bye เพื่อนๆก่อน ฝากคลิปก่อน
ไปกินนะคะไปกินนะคะ
กดไลค์ช่องอะไร
หมามีเอ้ยเลิฟเฟอร์รารี่
Mamie Benze แล้วเฟอร์รารี่มาจากไหน อันนี้มาทำฟันนะ ไม่ได้มาระบายสีนะ ไม่ต้องถอนฟันก็ดีแล้ว จะได้ไปเรียนบัลเล่ต์ต่อ ไปเร็ว คนสวย ลุกขึ้นลุกขึ้น
บัลเล่
ขึ้นเร็ว
ถ้าแม่หนูเรียนบัลเล่หนูไม่ลุกขึ้น
อ่ะ จะถอนฟันหรือจะเรียนบัลเล่ต์ให้เลือกมามาไปแล้วนะ บ๊ายบาย